รัฐบาลเดนมาร์กก็ดูแลนะคะ ดูแลจนน่าอิจฉาเลยค่ะ คือแบบเห็นชีวิตคนแก่ที่นี่แล้วแบบอู้อยากแก่จังเลย <laughs> สวัสดีค่ะ เอ่อต่อจากคลิปที่แล้วจะเห็นว่าไปเยี่ยมแม่ลุงเบนมานะคะ ก็เลยอยากจะมาเล่าค่ะ เรื่องอ่าบ้านพักคนชราหรือสวัสดิการการดูแลคนชราที่เดนมาร์กนะคะ โอ้สตรอเบอรี่ค่ะ เดี๋ยวจะเล่าไป กินสตรอเบอรี่ไปนะคะ
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who?
นี่ค่ะ อ่า คือ แม่ลุงเบนนะคะ ที่ไปอยู่บ้านพักคนชรา เพราะว่าแม่เป็นโรคอัลไซเมอร์ค่ะ ก็คือความจำเสื่อม ก็ ก็เป็นเยอะเหมือนกันค่ะ จำลูกหลานไม่ได้ จำ อะไรไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยค่ะ หรือบางที เอ่อ ลืมว่ากินยาหรือกินข้าวแล้วอย่างเงี้ยนะคะ บางครั้งก็คือเดินหลงไปแบบไปไกลมากเลยค่ะ นี่ก็ ลูกๆก็เลย อ่า เห็นว่าไปอยู่บ้านพักคนชราดีกว่านะคะ เพราะว่าที่นั่นก็จะดูแลดี คือมีคนดูแลตลอดเวลานะคะ ก็ถ้าใครดูคลิปที่แล้วนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่า เอ่อ สถานที่เป็นยังไง คือเขาก็สถานที่ดีนะคะ ไม่ ไม่แออัด ก็อยู่เป็นห้องใครห้องมันเลยค่ะ แล้วก็จำนวนคนก็ไม่เยอะค่ะ อยู่กันแค่ เอ่อ ตรงนั้นนะคะ สิบเจ็ด คนเองค่ะ แล้วมีเจ้าหน้าที่ดูแล สามสิบสอง คนนะคะ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่กลางคืนกลางวันแล้วก็เสาร์อาทิตย์ เรียกว่าดูแลตลอดเวลานะคะ เขาดูแลดีมากค่ะ แต่ละที่ก็แตกต่างกัน ทีนี้ไปอยู่บ้านพักคนชราเนี่ยเป็นยังไง อ่า ฟรีไหมรัฐบาลจ่ายหรือเปล่า หรือว่าเราจ่ายเองนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ คือคนเดนมาร์กเนี่ย พอตอนทำงานนะคะ เขาเสียภาษีเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ มีเงินส่วนหนึ่งที่เขาแบ่งจ่ายไปสมทบ อ่า เข้า กองทุน อ่า บำเหน็จบำนาญ ก็คือกองทุนเขาเรียกอะไรอะ ตอนเกษียณนะคะ ทีนี้พอเขาเกษียณนะคะเขาก็จะได้เงินตรงนี้นะคะก็คือเป็นเงินเกษียณ เมื่อก่อนนี้เดนมาร์กเกษียณตอนหกสิบห้าปีนะคะคนเดนมาร์กค่ะพอต่อมาเขาก็เพิ่มเป็นหกสิบเจ็ดปี ทีนี้พอเกษียณแล้วอะค่ะเขาก็จะได้รับเงินเดือน ถ้าไปอยู่บ้านพักคนชรานะคะเขาก็ต้องเสียเงินค่ะ ก็คือจ่ายบางส่วนรัฐบาลช่วยบางส่วนค่ะ คือถ้าใครแข็งแรงเขาก็อยู่บ้านกันนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ต้องการการดูแลแบบใกล้ชิดอย่างเงี้ยค่ะไปอยู่บ้านพักคนชราก็จะดีกว่าเพราะจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดเวลานะคะอยู่แม่อยู่แบบนั้นคือเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ ก็คือเขาจะแบ่งเป็นค่าเช่าค่าเช่าห้องนะคะ อ่าเดือนละ สี่พันสามร้อย หรือว่า สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ว่ารัฐบาลช่วยจ่ายด้วยนะคะเราจ่ายเองแค่ สองหมื่นแปด สองพันแปดร้อย ค่ะ แล้วก็มีค่าอาหารเดือนละ สามพันห้าร้อย โครนนะคะ ค่ายาค่ะเดือนละหกร้อยโครนหรือว่า สามพัน บาทนะคะแล้วก็มีแยกย่อยอีกนะคะ ค่าตัดผมตัดเล็บนะคะ เดือนละห้าร้อยโครนค่ะหรือ สองพันห้าร้อย นะคะแล้วก็มีค่าหนังสือพิมพ์อีกค่ะเพราะว่าแม่ก็อ่านหนังสือพิมพ์นะคะ อ๋อแล้วก็มีค่าเสื้อผ้านะคะอื่นๆรวมเบ็ดเสร็จแล้วนะคะก็จะอยู่ที่ เก้าพันสามร้อย โครนนะคะหรือว่า เอ่อ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาท ก็เยอะเหมือนกันค่ะแต่ก็อย่างที่บอกค่ะคือดีดีกว่าที่จะอยู่คนเดียวเพราะว่า เขาดูแลทุกอย่างคือเขาจะมีคนดูแลตลอดเวลาก็เรียกอ่าคนดูแลคนแก่ ซึ่งงานนี้นะคะขอบอกเลยว่าคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศส่วนใหญ่ทำงานนี้กันเยอะนะคะเพราะว่าเป็นงานที่ เอ่อรายได้ดีแล้วก็ไม่ตกงานถ้าเรียนไปปุ๊บก็มีงานทำนะคะ อืม หวานเลยค่ะ นี่อีก อืม ทีนี้ บ้านบ้านพักคนชรานะคะในห้องก็จะมีเอ่อครัวเล็กๆนะคะ มีห้องรับแขกมีห้องนอนแยกแล้วก็มีระเบียงนะคะ แต่ละที่ค่าใช้จ่ายก็ต่างกันนะคะ คือก็จะเห็นว่าแม่จ่ายเยอะใช่ไหมคะแต่เพราะว่าแต่ว่ามันก็พอดีกับเงินเกษียณนะคะก็ไม่ได้จ่ายเพิ่มอะไรค่ะเงินเกษียณก็เหลือนิดหน่อยนะคะ คนที่ไปอยู่บ้านพักคนชราไม่ใช่เฉพาะคนชรานะคะบางที่เนี่ยเขาก็รับคนที่ อ่าทุกทุพพลภาพนะคะหรือว่าคนที่เอ่อพิการไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ อย่างเช่นเอ่อต้องนั่งบนรถเข็น เสียงอะไรเอ่ย แล้วขอบอกนะคะสวัสดิการการดูแลคนแก่ของที่เดนมาร์กดีมากเลยค่ะคือเห็นแล้วอิจฉาชีวิตคนแก่เลยค่ะ <laughs> คือแบบอยากแก่เลย คือ คนแก่นะคะที่อยู่บ้านพักคนชราเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลใช่ไหมคะ ทีนี้ก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะคะคนแก่ที่อยู่บ้านตัวเองแล้วก็อยู่อพาร์ตเมนต์ตัวเองหรือว่าเช่าอพาร์ตเมนต์ อ่าบางทีไปเช่าอพาร์ตเมนต์ในเมืองนะคะรัฐบาลก็ช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายอพาร์ตเมนต์นะคะก็จะได้ค่าเช่าในราคาที่ถูกค่ะแต่ว่าทุกอย่างของเดนมาร์กเนี่ยเขาจะดูว่า รายได้คุณมีเท่าไหร่ คือถ้าคุณมีรายได้น้อยเขาจะช่วยเหลือเยอะแต่ถ้าคุณมีรายได้เยอะนะคะ เขาก็จะช่วยนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะเขาจะ เฉลี่ยนะคะเขาจะไม่ได้ช่วยในอัตราที่เท่ากันทุกคน แล้วสวัสดิการ สำหรับคนที่อยู่เองนะคะสวัสดิการดียังไงนะคะคือคนที่อยู่อพาร์ตเมนต์ตัวเองนะคะหรือว่าเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่โดยที่ไม่ได้ไปอยู่ที่ plejehjem นะคะหรือว่าที่บ้านพักคนชรานะคะ รัฐบาลเดนมาร์กก็ดูแลนะคะดูแลจนน่าอิจฉาเลยค่ะคือแบบเห็นชีวิตคนแก่ที่นี่แล้วแบบอู้อยากแก่จังเลย <laughs> คือเป็นชีวิตที่น่าอิจฉามากค่ะเขาดูแลยังไงคือเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลคนแก่ไปดูแลถึงบ้านนะคะเหมือนกันค่ะเขาก็จะไปดูแลว่าเอ่อกินอาหารเช้าหรือยังบางคน เท้าบวมเขาก็ไปใส่ถุงเท้าให้นะเป็นที่รัดที่รัดเท้าซึ่งตรงนี้ใส่ยากนะคะต้องใช้แรงเยอะ หรือว่า เจ้าหน้าที่อ่าเนี้ยก็คือจะช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะ ส่วนมากนะคะก็ จะไปดูแลเรื่อง อาหารเช้านะคะไปจัดอาหารเช้าให้ ซึ่งก็ไม่ยุ่งยากนะคะเพราะว่าคนฝรั่งเขากินง่ายค่ะ ขนมปังนะคะทาแยมทาอะไรเงี้ยแค่นี้อ่าไป เปลี่ยนแพมเพิร์สให้ใครที่ไม่สามารถอาบน้ำเองได้ก็คือไปอาบน้ำให้อย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างนี้คุณผู้ช่วยนะคะจะไปดูแล ก็ นอกจากผู้ช่วยแล้วนะคะ ยังมีพนักงานทำความสะอาดอีกค่ะ บริการมากเลยค่ะ คือคนแก่นะคะ บางทีเขา เขาทำงานบ้านไม่สะดวก เพราะว่าบางทีเขาดูดฝุ่นมันต้องก้มเงยก้มเงยหรือว่าเปลี่ยนผ้าปูที่นอนอะไรเงี้ย รัฐบาลนะคะ มีพนักงานไปทำความสะอาดให้ค่ะ แต่ว่าพนักงานทำความสะอาดส่วนใหญ่จะอยู่ในในเมืองนะคะ ทีนี้ คนแก่ก็หลายๆคนส่วนมากนะคะ พอแก่ตัวไปแล้วเนี่ยเขาขายบ้านนะคะ แล้วก็ย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์ในเมือง อยู่กันเยอะเลยค่ะ พนักงานทำความสะอาดเนี่ยก็จะไปตามแต่ละอพาร์ตเมนต์นะคะ แต่ละที่ที่เขาอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็ไปช่วย อ่า เปลี่ยนผ้าปูที่นอนนะคะ ดูดฝุ่นถูพื้น แล้วก็ จะไม่ซักผ้านะคะ อ่าแล้วก็อะไรเช็ดฝุ่นนะคะ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทางอำเภอนะทางเมืองนะคะ ไปตรวจดูที่บ้านของคนแก่ก่อนค่ะว่า อ่าลักษณะความกว้างนะคะ เท่าไหร่แล้วคนแก่ ทำอะไรเองได้บ้าง คนแก่ที่แข็งแรง เขาสามารถเช็ดฝุ่นเองได้ เขาก็ต้องการให้อ่าเคลื่อนไหวร่างกายเช็ดฝุ่นเอง พนักงานก็ไปแค่เปลี่ยนผ้าปูที่นอนดูดฝุ่นอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วจะมาเล่ารายละเอียดทีหลังนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นงานที่จี้ไปทำเลยค่ะ เป็นทำความสะอาดคนแก่นะคะทำความสะอาดบ้านคนแก่ สนุกดีค่ะ ไปทำแล้วก็ชอบสนุกว่าไปบ้านแต่ละหลังคนแก่ก็ชวนคุย เดี๋ยวจะพาไปถ่ายทำดูค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ คนสวัสดิการก็คือมีคนดูแลคนแก่ มีพนักงานไปทำความสะอาดนะคะ เรียกว่าคนแก่มีชีวิตที่สบายเลยค่ะต้องขอบอกเลยค่ะ กลางวันนะคะ ถ้าไปเดินถนนช้อปปิ้งนะ จะเห็นคนแก่ไปเดินช้อปปิ้งเยอะมากเลยค่ะ คนแก่ที่นี่มีเงินนะคะ แล้วก็ โอ้โห เป็น เป็นอะไรที่แตกต่างจากเมืองไทยนะคะ คนแก่ที่นี่ไปช้อปปิ้งกัน กันมีกำลังทรัพย์นะคะ แล้วก็บางทีก็ไปออกกำลังกาย เป็นชมรมไปเดินกัน หรือคนแก่ไม่ ไม่มาก เจ็ดสิบ แปดสิบ อย่างเงี้ยครับ ปั่นจักรยานไหว เขาก็ไปปั่นจักรยานกันอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าที่นี่จะเห็นกิจกรรมคนแก่เยอะมากค่ะ แล้วก็จะเห็นคนแก่แบบ เอ่อ ใช้ชีวิตนอกบ้าน จะ จะต่างจากเมืองไทยที่ ที่เมืองไทยเราคนแก่จะ จะอยู่ในบ้านใช่ไหมคะ นี่ค่ะ สวัสดิการการดูแลคนแก่แล้วก็บ้านพักคนชราที่นี่นะคะ ก็คนที่ไปอยู่บ้านพักคนชราก็ไม่ได้หมายความว่า โดนลูกหลานทิ้ง เขาไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น ก็รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่อำนวยความสะดวกให้เขา ให้ถ้าไปอยู่ตรงนั้นคือเขาสะดวกขึ้นนะคะ มีคนบริการทุกอย่าง บางคนนะคะ ไปอยู่บ้านพักคนชราก็ มีคนซื้อของให้อะค่ะ ถ้า เอ่อ ของหมดอะไรของในตู้เย็นนะคะ ก็มีคนไปซื้อของให้ ซึ่งคนซื้อของให้บางทีก็เป็นผู้ช่วยหรือบางทีก็ มีอาชีพรับจ้างซื้อของก็มีนะคะ หรือว่าบางคนก็เป็นอาสาสมัครค่ะ จี้ก็จะไปเป็นอาสาสมัครเหมือนกันวันนั้นไปเจอคนแก่ <laughs> เขาขาดของขาด ก็เลยอยากจะไปซื้อของให้ลุงเบนบอกเธอช่วยเขาแค่นี้ก็พอแล้ว <laughs> อืม โอ้สตรอเบอรี่เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพามาเก็บสตรอเบอรี่นะคะ อืม หวาน โอเค ยังไง คลิปนี้ ขอไปก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าเรื่องต่างๆให้ฟังอีกนะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปไหนกดดูได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ตรงนี้เยอะ
ป๊อดเนี่ย
เออตรงนี้เยอะ
เนี่ย โอ้
แดงฉ่ำ
นี่ นี่
เออตรงนี้
นี่ ว้าว
นี่เป็นพวง อืมมันมากันเป็นพวงพวง
ว้าวเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ติดดีนะ
เนี่ยดู อืม
เออ แดงแดง ลูกใหญ่ก็เก็บกินเก็บอะไรกันไปมั่งแล้วนะ